เว้ย โอ้ยพ่อใหญ่ เอ้
แม่นหยังล่ะ
ยแต่งโตสิ่งค่ะวะขาดงขาเดว
<laughs>
พ่อแต่ว่าเจ้าสิไปไสก็เดี๋ยวนี้
เว้ยไปหาเลาะอันตัว
หาละ
อืม
เฮ้ยเจ้านี่ หามักแต่ผู้สาวสำน้อย
เว้ยก็ธรรมดามันน่ะเว้ย ก็มักกันตัว ผักแก่ๆมันทั้งสิกินแซ่บ ผู้เฒ่าสิมาเฮ็ดเอียง
อุ้ย เฒ่ากับบ่อยู่สมเฒ่าพู้นนะข้างกะหยดหยดโยดสละหนากะเหี่ยวเหี่ยว
ว้ายหาว่าโอ้ยมันก็ได้มันก็เอา หญ้าอ่อนนั่นตัวข้วยมันก็กินหญ้าอ่อนตัวไฟเฒ่ามันสิไปกินหญ้าแก่นั่นสิแซ่บ สู้หญ้าอ่อนบ่ได้เว้ยเนาะน้อยๆตัวมันแม่น
มาเบิ่งเจ้าของ ว้าย พ่อใหญ่ เฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้
หาร้องเพลงไว้ตัวว่าสิไปแข่งไมค์ทองคำนำเขาดีนี่
ปาดไปแข่งไมค์ทองคำ
อืม
ใส่ ลอกเมืองใหม่กันนะ เอาเพลงหยังซ้อมไว้
เพลงหยังเนาะ
อันเพลงหยังอันเพลงอันสวยๆโลกนี้หยังของเจ้าหั่นนะ
โลกนี้ไม่ใช่โลกของเราแต่โลกของเราเราต้องรวยล้นเหลือไม่ต้องอดทนกับกินก้อนเกลือไม่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำทำงาน มีรถมีตึกจะ เรานั้นมีเงิน
โอ้ค่ะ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 
เป็นไง
โอ
เป็น้แต่แข่งข้องค่ำไม่ทองคำสู้เขา
เออสมัครได้อยู่
เออ เป็นจะผ่านบ่ล่ะฮัน
โอ้ผ่านผ่านผ่าน
โอ้เป็นจังไดผ่านบ่ เป็นจะไปแข่งได้บ่
บื้อคักคักคัก
ไม่ทองคำ
สุดยอด ผ่านผ่านสมัครได้อยู่
ผ่าน ผ่าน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 โอ้ย
ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลย
<laughs> พ่อใหญ่
แต่มาเต้นมาเต้น
โทรศัพท์
เต้นงุมงะงุมงะอิหยัง
เอ้ยอ้อยอ้อ ข้อยยืมโทรศัพท์แหน่ข้อยสิโทรอั่นอิหยังนะ โทรไปธุระ
เอา โทรศัพท์ไปใส่
เงินเบิดข้อยทันเติมอยู่ยืมแหน่เด้อ หนึ่ง
ของจั่งซี้แทนที่สิ รู้จักเติม
เอา เอาผู้ใดโทรมา โอ้ เอาเอาเอ้ยอ้อว่าเจ้าโทรมา โทรกลับทำไม
ให้กูโทรไปไส
โทรกลับเบอร์อันนี่เด้
โอ้โทรกลับหาผัวกู
เออ เจ้างงอีหยัง โทรละแหมโทรละแหม เดี๋ยวผิดกันอีกดอก คือบ่รับสายคือบ่รับสายพะนะ